นะครับ แต่ตอนนี้ก็มาตั้งศาลให้นะครับ มาตั้งศาลให้เรียบร้อยนะครับ จากคนที่ถูกเป็นล้านนะครับ ถูกเป็นล้าน ถูกอยู่สองงวดนะครับ ติดกันเลยนะครับ แล้วหลังๆมานี่เขาจะไม่บอกใครนะครับ ไม่เคยแพร่งพรายข่าวเรื่องตัวเลขเลยนะครับ ก็น่าจะถูกเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเขาเป็นคนเอาศาลเนี่ยมาตั้งนะครับ ก็น่าจะถูกอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่เขาแรกๆเขาก็ไม่บอกใคร ช่วงหลังมาก็มีคนรู้ข่าวนะครับ ว่าถูก แล้วก็มีชาวบ้านมาขอโชคที่นี่อยู่เป็นประจำนะครับ
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น
สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องนะครับ วันนี้แอดมินนะครับเดินทางมาที่โนนหนองเมืองน้อยนะครับ ซึ่งแอดมินก็เคยมาสองสามครั้งนะครับ ครั้งนี้ก็มาตามตัวเลขให้กับ เอฟ ซี แฟนช่องอีกเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งที่นี่นะครับที่แอดมินเคยมาถ่ายทำนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนโนนหนองเมืองน้อยตรงนี้นะครับ เคยให้โชคมาแล้วนะครับ ให้เป็นล้านเลยนะครับ คนที่ถูกถูกเป็นล้านนะครับ แต่สถานที่ตรงนี้นะครับ จะไม่ค่อยมีใครรู้นะครับ วันนี้แอดมินเดินทางมาถึงนะครับ เดินทางมาถึงก็จะมาขอโชคที่นี่เหมือนกันนะครับ เมื่อก่อนยังไม่มีศาลนะครับ ตอนนี้มีศาลแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันเลยนะครับ ตรงโนนนี้จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นสุมทุมพุ่มไม้นะครับ ข้างในจะเป็นโพรงนะครับ ซึ่งมีต้นจำปานะครับ ซึ่งชาวบ้านที่นี่เรียกกันว่าเจ้าพ่อจำปาเจ้าแม่จำปานะครับ ที่แอดเคยมาถ่ายทำให้ดูนะครับ วันนี้เราจะมาหาตัวเลขกัน เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ว่าเราจะใช้วิธีไหนขอโชคนะครับ ซึ่งก็ก็จะมีบางช็อตนะครับ ที่ถ่ายทำที่ต้นเจ้าพ่อเจ้าแม่จำปาให้ เอฟ ซี แฟนช่องได้รับชมนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยครับครับก็มากันหลายคนนะครับ ทั้งทีมงานทั้ง เอฟ ซี นะครับ วันนี้มาที่ศาล
ครับสวัสดีครับผม
คนกับช้างครับผม
ครับสวัสดีครับ
สาวบ้านนา
สวัสดีค่ะ
ขุมทรัพย์พญานาค
เออมากันหลายช่อง
จุดทูบอยู่จุดทูบอยู่
สาวเทพลักษ์
เราเทพรักษ์พารวย
ออนซอนถึงอีสานไปไหน
สวัสดีสารกำลังทำคอนเทนต์อยู่
จังหวะไปใส่ล่ะ
เดี๋ยวบ่าวอีสานที่แก่นไม่ถ่ายให้เลยนี่
เอาช่องหมายภาษาที่แก่นบอก
อ่าช่องบ่าวอีสานที่แก่นกันครับ เอ่อเราก็มาถึงแล้วนะครับ ก็จะทำพิธีนะครับ ขอโชคนะครับ กับศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่จำปานะครับศาลตรงนี้นะครับ เมื่อก่อนไม่มีนะครับ หลังจากมีคนถูกหวยนะครับ ถูกเป็นล้านเลยนะครับ มาตั้งศาลที่นี่ให้นะครับ ตอนนี้ก็จะทำพิธี
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
น่าจะเป็นการจุดธูปไอ้ไข่เสี่ยงทายตัวเลขนะครับ ในช่วงที่เรารอตัวเลขกันอยู่นะครับแอดมินจะพาไปดูที่ ต้นเจ้าพ่อเจ้าแม่จำปาและจะเล่าประวัติความเป็นมาให้ฟังสักนิดนึงนะครับ ตัวเลขที่นี่นะครับที่คนที่เคยได้เคยถูกนะครับส่วนมากก็จะเห็นจากที่ต้น ของเจ้าพ่อเจ้าแม่จำปานะครับแต่ช่วงนี้เป็นหน้าเก็บเกี่ยวนะครับก็ ยังไม่ค่อยมีใครมาเท่าไหร่เนาะก็เราจะไปดูกันนะครับต้นจำปาจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่คือต้นจำปา ที่นี่อยู่ใกล้บ้านแอดนะครับแอดเกิดมาก็เห็นเลยนะครับต้นจำปาต้นนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นหลายร้อยปีแล้วนะครับ นะครับส่วนมากคนที่มาขอโชคก็จะได้จากที่นี่นะครับก็มีที่ต้น ฝั่งทางนี้น่าจะเป็นเจ้าพ่อนะครับเพราะว่าเป็น เป็นผ้าสีเหลืองนะครับคลุมที่ต้นนะครับน่าจะเป็น กิ่งนี้น่าจะเป็นเจ้าพ่อจำปานะครับส่วนกิ่งนี้นะครับ เป็นเจ้าแม่นะครับเป็นเจ้าแม่จำปานะครับก็มีผู้ได้โชคจากที่นี่นะครับได้ ซื้อชุดนะครับเป็นชุดไทยนะครับมาถวายให้นะครับอันนี้เป็นด้านหลังของศาลนะครับเดี๋ยวเราจะไปรอลุ้นตัวเลขด้วยกันนะครับที่ จุดธูปไอ้ไข่ขอโชคนะครับศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่จำปานะครับในวันนี้นะครับส่วนอีกที่หนึ่งนะครับที่เราจะพลาดไม่ได้ก็คือโอ่งน้ำนะครับที่ให้ตัวเลขประจำเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวเลขที่โอ่งน้ำกันก่อนนะครับ ครับอันนี้เป็นอ่างน้ำนะครับที่อยู่โคนต้นของเจ้าพ่อเจ้าแม่จำปานะครับซึ่งมีคนได้ตัวเลขจากที่ในอ่างน้ำนี้ ก็มีหลายครั้งนะครับที่ได้ไปนะครับวันนี้แอดจะส่องให้ดูนะครับซึ่งตัวเลขที่ได้ก็อยู่ที่ ก้น ก้นอ่างนี่แหละครับ อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะ ก็ดูจะตัวเลขตรงไหนก็ ใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็ แอดก็พยายามจะถ่ายให้ดูนะครับว่า ใต้ก้นอ่างนะครับมีตัวเลขไหมนะครับก็ดูกันเลยนะครับ
แม่แม่แม่ดูมาดูมาดูเนี่ยเนี่ยเนี่ย
มีตัวเลขไหมลูก ครับเห็นเป็นตัวไหนก็พิจารณานะครับพิจารณาตามที่เห็นนะครับส่วนแอดมินเองยังไม่เห็นตัวเลขนะครับเดี๋ยวเราจะรอลุ้น ที่ ไหนตรงไหนลูกห้าสามหนึ่งตรงไหน ไหนไหนตรงไหนลูกห้าสามหนึ่งตรงไหนชี้ดูสิชี้ชี้ดูสิหนูหนูหนูชี้ดูสิเห็นตรงไหนห้าสามหนึ่ง
ห้าสามหนึ่ง
ตรงไหนชี้ให้ดูหน่อย ชี้ให้ดูหน่อย
ตรงนี้
ไหนตรงไหนตรงนี้ เนี่ย ไหนเนาะเลขห้าเลขสามเลขหนึ่งอยู่ตรงไหนลูกเอาเอาไปชี้ให้ดูหน่อย
หนึ่ง
ห้าสามหนึ่ง
ห้าสามหนึ่งเลย
ไหนไหนหนูตรงไหนห้าสามหนึ่ง
โอ้
บอกพ่อเลยดิ
พอดี
ไหน
น้องมาด้วยนะครับบอกว่าเห็นห้าสามหนึ่ง
ไหนหนู
แต่แอดก็ไม่เห็นเนาะน้องก็ชี้ให้ดูว่าตรงนี้แหละเอาเอาชี้ดูลูก
ไหน หนูชี้หน่อย ตรงไหน
ห้าสามหนึ่ง
ฮ ห้าสามหนึ่ง
อะไรนะ
ห้าสามหนึ่ง
อะไรนะพูดชัด
ห้าสามหนึ่ง
ๆเออแม่มาดู
ห้าสามหนึ่ง
แม่มาดูห้าสามหนึ่ง
ตัวเดียวกับแม่เขาฝันเลยแม่เขาฝัน
อยู่ตรงนี้เนาะ
เขาฝันก็ห้าสามหนึ่ง
ห้าสามหนึ่ง
ครับก็เป็นแนวทางเด้อ เอฟ ซี แฟนช่องครับน้องที่มาด้วยนะครับบอกว่าห้าสามหนึ่งนะครับอยู่ที่โคนต้นเจ้าพ่อเจ้าแม่จำปาแห่งนี้นะครับก็ติดตามดูไปด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราไปรอลุ้นเลขธูปอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจุดธูปไอ้ไข่เสี่ยงโชคจะได้ตัวไหนนั้นนะครับก็เดี๋ยวเราไปลุ้นกันอีกทีนะครับส่วนตัวเลขที่น้องบอกวันนี้นะครับคือห้าสามหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปตามต่อกันเลยนะครับ
ห้าสามหนึ่งสาม
ครับเดี๋ยวเราก็รอลุ้นตัวเลขจากการจุดธูปไอ้ไข่เสี่ยงโชครอไปด้วยกันนะครับ
ตรงไหนพี่ต่ายตรงไหนตรงนั้นบ่ป่ะพาทำไปสวมไปก่อน ขอตัว
พญานาคน้องเป็นคนรักที่
นี่นี่นี่เหมือนเขาพญานาคเลย
ตรงนี้บ่
ไหนหนูห้าสามหนึ่ง
เหมือนกับงอนพญานาค
นี่นะครับเหมือนเหมือนพญานาคเนาะ
ห้าสามหนึ่ง
โอ้พ่อบอกแต่พ่อไม่บอกน้าบ่
ครับสถานที่ตรงนี้นะครับเป็นสถานที่ชาวบ้าน ไม่ค่อยกล้าจะเข้ามาเท่าไหร่นะครับเพราะว่าถ้าเป็นตอนกลางคืนแล้วยิ่งจะไม่กล้าเข้ามานะครับเมื่อก่อนก็เป็น ธรรมดานะครับแต่ตอนนี้ก็มาตั้งศาลให้นะครับมาตั้งศาลให้เรียบร้อยนะครับ จากคนที่ถูกเป็นล้านนะครับถูกเป็นล้านถูกอยู่สองงวดนะครับติดกันเลยนะครับแล้วหลังๆมานี่เขาจะไม่บอกใครนะครับไม่เคย แพร่งพรายข่าวเรื่องตัวเลขเลยนะครับ ก็น่าจะถูกเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเขาเป็นคนเอา ศาลเนี่ยมาตั้งนะครับก็น่าจะถูกอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่เขา แรกๆเขาก็ไม่บอกใคร ช่วงหลังมาก็มีคนรู้ข่าวนะครับว่าถูก แล้วก็มีชาวบ้านมาขอโชคที่นี่อยู่เป็นประจำนะครับตอนนี้ธูปก็ไม่เกือบจะหมดแล้วนะครับตัวเลขโผล่มาแล้วสองตัวนะครับเดี๋ยวเรารอลุ้นตัวที่สามกันนะครับจุดธูปขอโชคที่ศาลเจ้าพ่อจำปาเจ้าแม่จำปานะครับก็ตอนนี้ธูป ไม่ไปถึงตัวที่สองแล้วนะครับตัวเลขที่ที่ได้นะครับก็คือสี่ ห้ามาอีกแล้วนะครับสี่ห้ารอลุ้นตัวที่สามนะครับน่าจะเป็นเลขเก้าไหมครับเป็นกลมๆขึ้นมาอีกแล้วนะครับถ้าเป็นสี่ห้าเก้านะครับตรงกับ ที่จอมปลวกที่บ้านบุงเบาเลยนะครับ รอลุ้นกันนะครับ ขนขนลุกแล้วครับขนลุกเพราะว่าตัวเลขนี่
ปล่อยเป็นตัวเดียวครับ
สี่ห้าตัวที่สามจะเป็นตัวไหนนั้นเราลุ้นไปด้วยกันนะครับเราลุ้นไปด้วยกันนะครับเก้ามาแน่ๆเลยครับถ้าเป็นเก้านี่จะเป็นเลขตัวเดียวกันเลยนะ
เดี๋ยวเราลุ้นตัวที่สามกันนะครับว่าจะเป็นตัวไหน
องค์ทรัพย์พญานาค
อ๋ออ๋อ
ครับตอนนี้ก็ได้ทั้งสามตัวแล้วนะครับได้ทั้งสามตัวแล้วนะครับสำหรับครับ ครับก็ได้ทั้งสามตัวแล้วนะครับสำหรับ ธูปไอ้ไข่ที่จุดขอโชคที่ศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่จำปานะครับได้แล้วนะครับตัวเลขคือ สี่ห้าสามนะครับสี่ห้าสามนะครับสี่ห้าสาม ครับแคปหน้าจอไว้ดูก็ได้นะครับ นำไปเป็นแนวทางนะครับสำหรับทางช่องของเราก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับทาง
ห้าสามหนึ่ง เออห้าสามตัวเดียวกันนั่น
ช่องของเราก็ขอย้ำว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ตัวเลขที่นี่เคยถูกเป็นล้านนะครับ เคยถูกเป็นล้านมาแล้วนะครับ ซึ่งคนที่ถูกก็ได้ นำศาลมาตั้งนะครับ
แล้วก็ไทยหนังกลางแปลงน้ำ
ถวายให้กับ เจ้าพ่อเจ้าแม่จำปานะครับ แล้วก็เคยจ้างหนังมา สมโภชที่นี่ด้วยนะครับ คนที่ถูกหวยหลายๆคนนะครับ ที่ถูกที่นี่ก็ซื้อชุดไทยมาถวายนะครับ ให้กับเจ้าแม่จำปานะครับ ก็ได้ไปหลายครั้งนะครับ ช่วงนี้อาจจะเงียบเหงาไปหน่อยเพราะว่าอยู่ในช่วงเก็บเกี่ยวนะครับ ครับตัวเลขก็ได้แล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ท่านที่เข้ามารับชมใหม่อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ ขอบคุณทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดี ถูกหวยร่ำรวย ถูกลอตเตอรี่กันทุกๆคนครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุ
ช้างมงคลนะครับผมถ้าใครสนใจนะครับผมอยากจะเช่าบูชาตะขอช้างมงคลนะครับผมนะครับ add ไลน์มาได้เลยนะครับเบอร์ที่แจ้งให้นะครับผมตะขอช้างมงคลนี้เด่นทางด้านเมตตามหานิยมหนุนดวงนะครับผมถ้าท่านใดสนใจนะครับผม นะครับถ้าใดดวงไม่ดีดวงตกนะครับผมอยากจะเสริมดวงเสริมบารมีนะครับผมเอาตะขอช้างมงคลไปไว้ติดตัวนะครับติดบ้านติดร้านค้าติดกระเป๋านะครับผมหนุนดวงนะครับถ้าใดดวงไม่ดีนะครับผมอยากถูกหวยรวยเบอร์นะครับผมแอดมินก็แนะนำเลยนะครับตะขอช้างมงคลบูชาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับผมเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรมาให้ชัดเจนนะครับผมตะขอนี้ทำด้ามทำจากเชือกประกำนะครับผมนะครับตะขอทำด้ามทำจากเชือกประกำนะครับถ้าท่านใดสนใจก็ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ ท่านใดสนใจอยากจะเช่าบูชาตะกรุดลกช้างเด่นทางด้านเมตตามหานิยมหนุนดวงถ้าได้ดวงไม่ดีดวงตกการงานไม่คล่องภายในบรรจุไปด้วยเส้นขนหางช้างลกช้างหนังช้างงาช้างกระดูกช้างเส้นขนหางช้างเด่นทางด้านปัดรังควานปัดเสนียดปัดจังไรงาช้างเด่นทางด้านอำนาจบารมีหนังช้างเด่นทางด้านอำนาจบารมีลกช้างเด่นทางด้านหนุนดวงดวงไม่ดีดวงตกท่านใดอยากถูกหวยรวยเบอร์แอดมินแนะนำเลยโทรศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ แปด ห้า สอง หนึ่ง สาม บ่าวอีสานทิดแก่น